วันข้าวแห่งชาติ วันชาวนาเนี่ยเรียกว่า ก็เอาหมู่บ้านก็อ่าน ใช่เลยเลยเยี่ยงใช่เลยนั่นน่ะ บอกว่าน่ะแกวดข้อรถวัดจังไห้ตกเหลวล่ะอืมถ้ารถจังไห้ตก จ้าเอ๋สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ที่แปลงเกษตร ของวัดนาม่วงนะครับ เรามาชม จิตอาสากำลัง ทำที่ปลูกถั่วลิสงนะครับทำที่ปลูกถั่วลิสง มี มีพื้นที่ สี่ร่องนะครับวันนี้ ลำดับแรกนะครับเรามาดู ลำดับแรกเรามาดูมีใครบ้าง
เดี๋ยวเปิดด้วยนี่ก้อนกระไดที่ก่อนไปใช้แมทเนาะ
ตอนนี้ก็ แม่ช่ำกำลังทำอะไรครับ กำลังเทปูนขาวนะครับ ไว้ทำอะไรครับ นะแม่ช่ำแล้วก็ นู่น นู่นแม่เคลื่อม แม่แกวดนะครับ แล้วก็ แม่นึกนะครับนี่จวกลูกเดียวแล้วนะครับตอนนี้ นี่เขาเรียกว่าจวกใช่ไหมครับ อ่า อ๋อแม่อ้อนอ๋อนึกว่าแม่เคลื่อมเมื่อกี้อ๋อ อ่า จวกลูกเดียวครับตอนนี้จวกลูกเดียว นี่คือแปลงถั่วลิสงวัดนาม่วง อ่า งานนี้ครับ ฤกษ์งามยามดีเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน อ่าสวย
อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้ก็ นาสุก็เอาแล้วนะครับตอนนี้หยอดเมล็ดแล้ว ดูท่าว่าคนหยอดปูนขาว โค้งโค้งไม่ถึงตรงกลางนะครับ
ตรงก็บนเองไอ้นี่นี่
อย่างนั้นเนาะ นั่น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 นะครับนั่นนั่นนั่นเห็นไหมครับเห็นไหม อ่า อ่า
เขาเขาออกวิดีโอนะ
นะครับ ผมบันทึกวิดีโอไว้ให้แล้วครับ
วิดีโอนะ
เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ นี่ป้าคุ้มค่อยๆครับป้าคุ้ม อ่า เห็นก็จวกและเพลินครับ วันนี้ จวกปลูก สองขั้นตอนนี้ใช่ไหมครับวันนี้จวกปลูก อ่า